สวัสดีค่ะ คลิปนี้มาดูวิธีการถักหูนะคะ วิธีการดูหลักดูแถวนะคะ ถักออกมายังไงก็เหมือนกันทุกตัวนะคะ ต่อจากคลิปที่แล้วนะคะ เรามาดูเห็นไหมคะ เราจะเว้นไว้2หลักนะคะ ที่ห่างจากตาเนาะ สอดขึ้นไปข้างบนนะคะ เกี่ยวไหมสีเข้มนะคะ ดึงออกมานะคะ แล้วโซ่หนึ่ง แล้วโซ่หนึ่งนะคะ โซ่หนึ่งเสร็จแล้วเราจะถักตรงหลักบนนะคะ หลักบนนะคะ จิ้มลงไปนะคะ เกี่ยวไหมสีน้ำตาลเข้มออกมานะคะ โดยทำ 2x ทั้งหมดตรงหลักนี้นะคะ หลังจากนั้นก็โซ่หนึ่งนะคะ แล้วก็ตัดไปไหมโดยที่ เหลือไหมไว้นิดหน่อยนะคะ เพราะเราจะไว้สอดเก็บนะคะ ทำเหมือนกันทั้งสองข้างนะคะ เดี๋ยวมาดูอีกข้างหนึ่งกันนะ อีกข้างหนึ่งนะคะ เราจะเว้นไว้2แถวนะคะ จากจุดกึ่งกลาง ดูให้เขาอยู่ คือข้างนี้มันจะประมาณ2หลักหรือว่า2หลักครึ่งนะคะ เพราะว่ามันเป็นตัว V เนาะ เห็นไหมคะ เกี่ยวทำเหมือนเดิมเลย คือโซ่หนึ่งแล้วก็ 2x ในหลักเดียวกันนะคะ แล้วโซ่หนึ่งนะคะ แล้วตัดไหมให้เรียบร้อย เสร็จแล้วเราจะได้งานประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาเก็บปลายไหมนะคะ โดยการสอดเข้าไปแล้วก็เอาออกมาตรงก้นน้องนะคะ วิธีการสอด เห็นไหมคะว่าเราจะเหลือ ห่างจากเขาเรียกว่าอะไรอะตรงแก้มอะค่ะ1หลักนะคะ แล้วก็สอดออกมาดูในคลิปประกอบนะคะ ถ้าใครงงๆก็ดูคลิปประกอบแล้วกันเนาะ เพราะว่าบางทีเพนก็อธิบายไม่เข้าใจอะ ส่วนเส้นนี้นะคะ ให้สอดลงในหลักแรกนะคะ หลักที่เราปักเข้ามาเห็นไหม แทงออกมานะคะ เหมือนเดิมเลยนะคะ แทงออกมาปุ๊บ เสร็จแล้วจัดทรงดึงหูดึงหางน้องให้แบบเขาเรียกว่าอะไรอะเข้ารูปนิดนึง อีกข้างนึงก็ทำเหมือนกันนะคะ เส้นบนอะเกี่ยวลงไปให้มันอยู่ตรง คือจบสุดท้ายมันจะอยู่หลักที่2พอดีของเขาเรียกว่าอะไรตรงที่เราจุดเริ่มต้นตรงหัวนะคะ เห็นไหมคะ1แถว แถวที่2จิ้มลงไปนะคะ แทงออกมาค่ะ เสร็จแล้วจุดเริ่มต้นแทงลงแถวแรกนะคะ เกี่ยวลงตรงนั้นเลย เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะได้ประมาณนี้แหละ เราก็จัดหัวจัดหาง คือจัดทรงหูน้องอะให้มันพอดีนะคะ เห็นไหม มันจะห่างกัน2แถวพอดีอะข้างละ2แถวนะคะ ตรงแก้มก็เห็นไหม คือจะเท่ากันทั้งสองข้างนะคะ อาจจะเหลื่อมบ้างนิดหน่อยครึ่งหลักหรือว่าหลักตรงที่มันเขาเรียกว่าอะไรอะ ตรงที่เราเพิ่มหลักตรง V อะมันก็อาจจะเฉียงนิดหน่อยแต่ไม่เป็นไรนะคะ หลังจากนั้นก็ ค่อยเย็บ เก็บปลายไหมให้เรียบร้อยตรงก้นน้องนะคะ เย็บรูดเก็บจัดทรงให้เรียบร้อย รับรองว่างานออกมาเหมือนกันทุกตัวค่ะ คือเพนจะใช้วิธีการถักวิธีการเก็บแบบนี้นะคะ งานที่ถักออกมาก็คือเหมือนกันทุกตัวค่ะ ต้องปักหน้าก่อนแล้วค่อยมา เย็บหูปักหูนะคะ งานจะได้เหมือนกันทุกตัวเนาะ ถ้าใครไม่เข้าใจตรงไหนก็คอมเมนต์ถามไว้ได้นะคะ ขอบคุณที่ติดตามค่ะ สวัสดีค่ะ